แหล่งน้ำบนผิวดินที่เกิดจากการสะสมน้ำฝนที่ตกลงมามีด้วยกันหลายรูปแบบ อาจเป็นได้ทั้งมหาสมุทร แม่น้ำ และทะเลสาบ ทั้งนี้ทะเลสาบอาจจะเกิดจากการทับถมของตะกอนหรือหินจากการกัดเซาะของแม่น้ำ จากการระเบิดของภูเขาไฟ หรือแม้แต่การยุบตัวของเปลือกโลก อาจเป็นได้ทั้งน้ำเค็มและน้ำจืด แม้ทัศนียภาพส่วนใหญ่ที่เรามองเห็นจากบนดิน ทะเลสาบอาจจะเป็นเพียงแค่แหล่งน้ำเล็กๆ แต่ทว่าแท้จริงแล้วทะเลสาบหลายแห่งก็มีความลึกเกินกว่าที่เราคาดคิด เช่นในขั้วโลกใต้มีทะเลสาบอยู่ลึกลงไปใต้แผ่นน้ำแข็งที่มีความหนาถึง 4 กิโลเมตร คลิปนี้ Abdulthaitube ได้รวบรวมเอา 9 ทะเลสาบที่มีความลึกมากที่สุดในโลก ซึ่งเกิดขึ้นตามธรรมชาติหลากหลายรูปแบบ เป็นทั้งสถานที่ท่องเที่ยวขึ้นชื่อ และแหล่งอาศัยของสิ่งมีชีวิตมากมาย มานำเสนอกัน ไปติดตามกันครับ 1. ทะเลสาบ Crater ตั้งอยู่ในเทือกเขาชันแคสเคดในรัฐโอเรกอน เป็นทะเลสาบน้ำลึกอันดับหนึ่งของสหรัฐอเมริกา ด้วยระดับความลึก 1,943 ฟุต หรือราว 592 เมตร คาดกันว่าเมื่อ 7,700 ปีก่อน ภูเขาไฟ Mount Mazama เกิดการปะทุอย่างรุนแรง ส่งผลให้ยอดเขาที่สูงตระหง่านพังทลายลง กลายมาเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่บนยอดภูเขาไฟที่กำลังหลับไหล นอกจากนี้น้ำที่เกิดจากการละลายของน้ำแข็งและน้ำฝนที่ตกลงมาเพิ่มเติม เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้ทะเลสาบแห่งนี้ขึ้นชื่อในเรื่องความใสของน้ำ จนสามารถมองเห็นผืนน้ำในทะเลสาบเป็นสีน้ำเงินเข้มที่ชวนหลงไหล อันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของทะเลสาบน้ำลึกแห่งนี้ 2. ทะเลสาบ Great Slave แคนาดาเป็นประเทศที่มีขนาดพื้นที่ทั้งหมดใหญ่เป็นอันดับ 2 ของโลก แต่หากนับเฉพาะส่วนที่เป็นพื้นดินจะพบว่าแคนาดากลายเป็นประเทศที่ใหญ่เป็นอันดับ 4 ของโลกไปทันที เพราะที่จริงแล้วประเทศนี้ประกอบไปด้วยทะเลสาบน้ำจืดเป็นจำนวนมาก Yellowknife เมืองแห่งแสงเหนือของแคนาดาเป็นจุดศูนย์กลางความงดงามตามธรรมชาติ และแหล่งพลังงานทางธรรมชาติที่สำคัญแห่งหนึ่งของโลก และเป็นที่ตั้งของทะเลสาบ Great Slave ทะเลสาบที่ใหญ่เป็นอันดับ 2 ของประเทศ และลึกที่สุดในทวีปอเมริกาเหนือ กับความลึก 2,015 ฟุต หรือราว 614 เมตร ทะเลสาบแห่งนี้รับน้ำจากแม่น้ำหลายสาย โดยแม่น้ำสเลฟจากทางใต้ คือแม่น้ำสายที่สำคัญที่สุด และไหลออกสู่มหาสมุทรอาร์กติก ผ่านทางแม่น้ำแมคเคนซี ในฤดูหนาว น้ำในทะเลสาบแห่งนี้จะกลายเป็นน้ำแข็งทั้งหมด กลายเป็นถนนน้ำแข็งที่ชาวบ้านใช้สำหรับสัญจรไปมาระหว่างเมืองกับชายฝั่งทางตอนเหนือ หรือชุมชนอื่นๆในภูมิภาค 3. ทะเลสาบอิตซีก คีร์กีซสถานประเทศที่ได้ชื่อว่าเป็นสวงสวรรค์แห่งเอเชียกลาง เป็นส่วนหนึ่งของเทือกเขาเทียนซานที่เชื่อมต่อกับประเทศจีน เป็นที่ตั้งของทะเลสาบน้ำเค็มบนเทือกเขาที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก มีระดับความลึก 2,192 ฟุต หรือราว 668 เมตร ได้รับการยอมรับว่าเป็นทะเลสาบที่มีทิวทัศน์ธรรมชาติที่งดงาม ราวกับภาพวาดที่ไม่มีอยู่จริง ชื่อทะเลสาบอิตซีกหรือที่ชาวบ้านเรียกขานกันว่าอิสซีคันมีความหมายว่าทะเลสาบร้อน เนื่องจากแม้ในช่วงฤดูหนาวที่อุณหภูมิลดลงต่ำกว่า-26 องศาเซลเซียส น้ำในทะเลสาบแห่งนี้ก็จะไม่กลายเป็นน้ำแข็ง และนั่นคงเป็นเพราะความเค็มของน้ำในทะเลสาบและความร้อนใต้พิภพของบริเวณที่ตั้งนั่นเอง นอกจากความงดงามของทะเลสาบแห่งนี้จะดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาเยี่ยมชมแล้ว ยังมีความน่าสนใจเชิงโบราณคดีด้วย เพราะมีการค้นพบโบราณวัตถุที่ทำจากทองคำและโลหะจำนวนมากของชนเผ่าไซเทียนที่เข้ามาตั้งถิ่นฐานบริเวณนี้ตั้งแต่เมื่อราว 700 ปีก่อนคริสตกาล โดยนักวิจัยเรียกแหล่งโบราณคดีในทะเลสาบนี้ว่าคีร์กิซ Atlantis 4. ทะเลสาบมาลาวี ทะเลสาบนี้มีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าทะเลสาบ Nyasa แต่เป็นที่รู้จักในชื่อทะเลสาบมาลาวีมากกว่า เป็นทะเลสาบน้ำจืดที่มีความเรียวยาวถึง 560 กิโลเมตร พาดผ่านประเทศแทนซาเนีย มาลาวี และโมซัมบิก ขณะที่ความลึกอยู่ที่ 2,316 ฟุต หรือราว 706 เมตร ส่งผลให้ที่นี่กลายเป็นแหล่งน้ำธรรมชาติที่มีความพิเศษ มีความหลากหลายทางชีวภาพของสิ่งมีชีวิตหลากหลายสายพันธุ์ มีปลามากกว่า 1,000 สายพันธุ์ หรือราว 15% ของสายพันธุ์ปลาน้ำจืดทั้งหมดบนโลก กำลังแหวกว่ายอยู่ในทะเลสาบแห่งนี้ แม่น้ำกว่า 10 สาย รวมทั้งแม่น้ำสายสำคัญอย่างรูฮูฮูจากแทนซาเนีย ไหลมาสู่ทะเลสาบมาลาวี เพื่อคอยเติมเต็มความอุดมสมบูรณ์ให้กับพื้นที่อันแห้งแล้งของทวีปแอฟริกา 5. ทะเลสาบ O'Higgins หรือทะเลสาบ San Martín ทะเลสาบนี้เป็นทะเลสาบที่ตั้งอยู่บนพรมแดนคาบเกี่ยวระหว่างสองประเทศ ทำให้เรียกกันว่าทะเลสาบ O'Higgins ในประเทศชิลี และเรียกว่าทะเลสาบ San Martín ในอาร์เจนตินา เป็นทะเลสาบที่มีความสำคัญในภูมิภาคปาตาโกเนีย หรือทวีปอเมริกาใต้ แต่ไม่ค่อยได้รับความสนใจและเป็นที่รู้จักเท่าไหร่นัก ทะเลสาบแห่งนี้มีความลึกที่สุดในอเมริกาใต้และในทวีปอเมริกาทั้งหมด โดยมีความลึกสูงสุดประมาณ 2,743 ฟุต หรือราว 836 เมตร มีน้ำจากธารน้ำแข็ง O'Higgins หล่อเลี้ยงทะเลสาบและส่งผลต่อลักษณะทางกายภาพ กลายเป็นเอกลักษณ์ที่น่าจดจำ เพราะสีของน้ำจากทะเลสาบแห่งนี้จะเป็นสีฟ้าขุ่นคล้ายกับน้ำนม เนื่องจากมีเศษตะกอนต่างๆที่ละลายออกมาจากธารน้ำแข็ง และน้ำจากที่นี่ยังไหลผ่านแม่น้ำปาสกัวออกสู่มหาสมุทรแปซิฟิกทางฝั่งประเทศชิลีอีกด้วย 6. ทะเลสาบ Vostok ทะเลสาบ Vostok บริเวณขั้วโลกใต้เป็นทะเลสาบที่มีขนาดใหญ่ที่สุดและลึกที่สุดของทวีป Antarctica ด้วยระดับความลึก 2,950 ฟุต หรือราว 900 เมตร ทั้งยังเป็นทะเลสาบใต้แผ่นน้ำแข็งที่ใหญ่ที่สุดในโลกอีกด้วย นักวิทยาศาสตร์จำนวนไม่น้อยเชื่อว่าทะเลสาบแห่งนี้เป็นผลมาจากการระเบิดของภูเขาไฟ จนกลายมาเป็นแหล่งน้ำจืดที่เต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิต เดิมทีในระยะแรกไม่สามารถทำการศึกษาทางด้านชีววิทยาได้ เนื่องจากไม่สามารถเก็บตัวอย่างหรือใช้เซ็นเซอร์เจาะเข้าไปในใต้ธารน้ำแข็งได้ จวบจนกระทั่งปี 2012 เมื่ออุปกรณ์ที่ทันสมัยเอื้ออำนวยทำให้สามารถเจาะน้ำแข็งด้วยคลื่นความถี่ Ice Penetrating Radar หรือ IPR จึงมีการค้นพบแบคทีเรียโบราณที่อาศัยอยู่ในทะเลสาบแห่งนี้มายาวนาน สร้างความประหลาดใจให้กับแวดวงวิชาการเป็นอย่างมาก 7. ทะเลสาบแคสเปียน ทะเลสาบน้ำเค็มที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกตั้งอยู่ตรงกลางระหว่างเทือกเขาคอเคซัสกับที่ราบเอเชียกลาง โดยชื่อของทะเลสาบตั้งขึ้นตามชื่อของชนเผ่าโบราณชาวแคสเปียน ซึ่งเคยอาศัยอยู่ตามชายฝั่งของทะเลแคสเปียน จุดที่ลึกที่สุดของทะเลสาบแคสเปียนอยู่ที่ 3,360 ฟุต หรือราว 1,025 เมตร และด้วยขนาดที่กว้างใหญ่ของทะเลสาบแห่งนี้จึงได้กลายมาเป็นพรมแดนธรรมชาติของ 5 ประเทศ ที่ใช้ประโยชน์จากทะเลสาบร่วมกัน ได้แก่รัสเซีย อาเซอร์ไบจาน อิหร่าน เติร์กเมนิสถาน และคาซัคสถาน เศรษฐกิจของประเทศเหล่านี้มีทะเลแคสเปียนเป็นส่วนสำคัญทั้งในเชิงพาณิชย์และการท่องเที่ยว อีกทั้งที่ก้นทะเลสาบยังเป็นแหล่งก๊าซธรรมชาติที่สำคัญที่มีการขุดเจาะเพื่อสกัดออกมาใช้งานนอกชายฝั่งอีกด้วย 8. ทะเลสาบ Tanganyika ทะเลสาบ Tanganyika เป็นทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับ2ของแอฟริกา และยังเป็นทะเลสาบน้ำจืดที่เก่าแก่ที่สุดเป็นอันดับ2ของโลก ตั้งอยู่ถัดขึ้นมาทางตอนเหนือของทะเลสาบมาลาวี เกือบครึ่งหนึ่งของพื้นที่ทะเลสาบอยู่ในอาณาเขตของประเทศคองโก ส่วนที่เหลือนั้นกระจายตัวอยู่ในพื้นที่ของประเทศบูรุนดี แซมเบีย และแทนซาเนีย ลึกลงไปใต้ทะเลสาบจะพบกับหุบเขารอยเลื่อนขนาดใหญ่ ส่งผลให้ทะเลสาบแห่งนี้มีความลึกอย่างมาก โดยจุดที่ลึกที่สุดนั้นอยู่ที่ 4,710 ฟุต หรือราว 1,436 เมตร โดยมีความลึกเฉลี่ยอยู่ที่ 300 เมตร ความใสของทะเลสาบ Tanganyika สามารถมองลงไปใต้น้ำลึกได้ถึง 20 เมตร จึงสามารถมองเห็นก้อนหินขนาดใหญ่และเปลือกหอยที่ก้นทะเลสาบได้ในบางจุดที่มีน้ำตื้น 9. ทะเลสาบ Baikal ทะเลสาบน้ำจืดที่ทั้งเก่าแก่ มีขนาดใหญ่และมีความลึกมากที่สุดในโลก ตั้งอยู่ทางตอนใต้ของภูมิภาคไซบีเรียประเทศรัสเซีย เป็นแหล่งกักเก็บน้ำจืดที่ไม่เป็นน้ำแข็งในปริมาณมากกว่า 20% ของปริมาณน้ำบนผิวโลกทั้งหมด จุดที่ลึกที่สุดของทะเลสาบไบคาลมีความลึกกว่า 5,315 ฟุต หรือราว 1,620 เมตร บริเวณรอบทะเลสาบล้อมรอบด้วยภูเขา และสามารถพบเกาะแก่งอีกกว่า 20 แห่งอยู่ในพื้นที่ทะเลสาบ สิ่งมีชีวิตน้อยใหญ่มากมายรวมถึงพืชหลายชนิดอาศัยและเติบโตอยู่ที่ทะเลสาบไบคาล บางชนิดไม่สามารถพบได้จากที่ไหนบนโลกยกเว้นที่ทะเลสาบแห่งนี้เพียงที่เดียว เช่นแมวน้ำไบคาลหรือนอปา แมวน้ำเพียงสายพันธุ์เดียวบนโลกที่อาศัยอยู่ในน้ำจืด น้ำในทะเลสาบแห่งนี้ยังใสสะอาดจนสามารถสะท้อนสีของท้องฟ้าด้านบน จนได้รับการขนานนามว่าดวงตาสีฟ้าแห่งไซบีเรีย และได้รับการขึ้นทะเบียนให้เป็นมรดกโลกโดยองค์การยูเนสโกอีกด้วย